มาแล้วครับ มิจฉาชีพของเราสำหรับเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 ซึ่งตอนนี้นะมีมิจฉาชีพส่งข้อความไปหลอกให้ประชาชนเข้ามาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้แล้ว บอกท่านผู้ฟังเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเตือนเลยว่ายังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนการใช้สิทธิ์ แล้วเดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าให้เราเนี่ยเข้าไปลงทะเบียนกันจุดไหนอย่างไรบ้าง ถ้าณเวลานี้นะครับมีลิงก์ส่งไปให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางไลน์กลุ่มไลน์ส่วนตัว หรือส่ง SMS เชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 ขอให้ระมัดระวังอย่าเพิ่งไปกรอกข้อมูลเด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาดผมย้ำ3 รอบเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน้าเว็บไซต์ www เราเที่ยวด้วยกัน .com เท่านั้น ซึ่งตอนนี้ย้ำนะครับว่า เขายังไม่เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์นะครับแม้ว่าจะเปิดโครงการมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวเขาจะเปิดให้จองสิทธิ์วันที่ 8 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ